วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวด้วยไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูเขาเรียกว่าเป็นผลงานของชุมชนนะคะ ที่รวบรวมเอาไว้แล้วที่จังหวัดสุโขทัยกับงาน OTOP ภูมิภาค 2567 สุโขทัยค่ะ งานนี้นะคะจะมีการรวบรวมสินค้าอะไรไว้บ้างนั้น เราจะร่วมพูดคุยกับ 2 ท่านนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณกาญจนารัตนเมกุลท่านพัฒนาการจังหวัดสุโขทัยและอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณระวีวรรณขนาดนิดจากสุนทรีผ้าไทยทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสั
สวัสดี
บ
ดี
ค่ะ
สาวสวยทั้งสองท่านแล้ววันนี้มาด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ชุดผ้าไทยที่งดงาม่
ใช
มากๆ แน่นอนว่าโครงการนี้ผมเชื่อว่าเชื่อมกับเรื่องของนโยบายที่ตอนนี้เขาผลักดันเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ
ค่ะ อืม
สินค้าในชุมชน เรามีการนำนโยบายนั้นมาขับเคลื่อนยังไงบ้างครับท่านพัฒนาการครับ
ก็คือเรียนท่านพิธีกรนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เรื่องของนโยบายในเรื่องของ OTOP นะคะ มันเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะคะคุณ
ครับผม
ค่ะ
ภูผาในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากนะคะ
อืม
โดยส่งเสริมผ่านอะไรคะผ่านผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือที่พวกเราทราบกันดีว่าในเรื่องของ OTOP เพื่อจะเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการทั้งประเทศนะคะทุกๆภาคของไทยนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
เพื่อจะให้บุคคลเหล่านั้นกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านั้นมีรายได้มากขึ้น มันก็จะเป็นการกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลนั่นเองค่ะน้องบี
อื
ค่ะ และงานที่เกิดขึ้นกับ
ม
OTOP ภูมิภาค 2567 ที่จังหวัดสุโขทัย เรารวบรวมเฉพาะในพื้นที่หรือว่าในภูมิภาคอะไรยังไงบ้างคะท่านพัฒนาการคะ
เรานะคะ ความเป็นไปเป็นมาของงาน OTOP นะคะ OTOP ภูมิภาคนี่ค่ะกรมการพัฒนาชุมชนนะคะกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ครับ
ได้มีการจัดในเรื่องของ จัดงาน OTOP ภูมิภาค
อืม
ค่ะ
ทั้งหมดทั้ง4ภาคของไทยนะคะโดยภาคเหนือภาคเอาภาคแรกก่อนนะคะ
อืม
ครับผม
อีสานจัดที่สุรินทร์นะคะ
โอ
ค่ะ
แล้วอีสานจัดที่สุรินทร์แล้วก็ภาคกลางของเราเนี่ยภาคกลางนี่นครสวรรค์ภาคใต้เพิ่งแล้วเสร็จในที่กระบี่แล้วสุดท้ายภาคเหนือมาจัดที่สุโขทัยนะคะมาจัด
้ ครับ ครับ โอ้
อืม
ที่สุโขทัย
ครับผม
ในวันที่ 29 ถึง 5 พฤษภาคมรวมทั้งหมด 7วันด้วยกันนะคะประเด็นที่น้องบีมถามนะคะว่ามีสินค้าอะไรบ้างเราจะรวมสินค้านะคะจากทุกๆภาคของ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไทยนะคะ
อา
มารวมกันไว้ ทั้งประเทศ
ค่ะ
300 กว่าผลิตภัณฑ์ 300 กว่าบูธนะคะที่จะมาปรากฏที่
โอ้โห
สุโขทัยนะคะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
คือมันเหมือนเป็นการเวียนกันนะ หมายความว่าก่อนหน้านี้ภาคใต้เขาจัดแล้วคนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ได้มีโอกาสช็อปสินค้าของภาคเหนือ
ถูกต้อง ครับ
ภาคกลางจัดแล้วคนอยู่ใต้เหนือก็มาช็อปของภาคกลางได้ทีนี้ภาคเหนือจัดแล้วนะคะ
อืม ครับ เออ
คนในพื้นที่ภาคเหนือก็ช็อปของภาคใต้ได้ช็อปของภาคกลางได้เพราะว่ารวบรวมเอาไว้แล้วในงานนี้นั่นเอง
ครับ อืม ถือว่าเป็นหนึ่งจังหวัดเลยของภาคเหนือครับคุณผู้ชมที่ปีนี้เราได้เป็นตัวแทนกับการนำของที่เป็นสินค้าชุมชนทั่วประเทศมาจำหน่ายกันที่นี่อ่ะพูดถึงในเรื่องของผืนผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยแน่นอนว่าได้รับเลือกถูกต้องไหมครับสุนทรีผ้า
ค่ะ อืม ของสุโขทัยเลย
ค่ะ
ไทยได้รับเลือกมาตั้งบูธนะฮะจำหน่ายสินค้าในครั้งนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ทางเราก็ดีใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงาน
ครับ
OTOP เพราะจริงๆก็คือกลุ่มสุนทรีผ้าไทยก็เติบโตมาจากงาน OTOP เนี่ยแหละค่ะก็คือเราเป็น
ครับผม
ค่ะ
ชุมชนที่ผลิตผ้าทอ
อืม
ซึ่ง
ครับ
อืม
ผ้าทอของจังหวัดสุโขทัยที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็จะเป็นผ้าทออยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยเขาเรียกว่า
ครับ
อืม
ผ้าตีนจกนะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้เพียงแต่ว่ามีผ้าตีนจกของไทยพวนเท่านั้นก็จะมีของไทยยวนจะเป็นผ้าหมักโคลนเป็นผ้าคลุมไหล่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่ทอมือจากผ้าฝ้ายของเราเองนะคะที่จะมีจำหน่ายในงานนี้ด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ โอ้โ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ
ห
เอาอย่างนี้ดีกว่าคือจังหวัดสุโขทัยของเราเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าภาพแล้วก็คือการผลิตผ้าต่างๆในพื้นที่ของเราเนี่ยก็มีความหลากหลาย
ครับ ครับผม
ค่ะ
มีความสวยงามและที่สำคัญถ้าเกิดมาในงานต้องซื้อแน่ๆ ถ้าเกิดว่าอยากได้ผ้าเป็นของที่ระลึกของจังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
พี่แนะนำผืนไหน
<laughs> ก็จะเป็นผ้าตีนจกที่เราเอามาโชว์
ค่ะ
อันไหนครับผืนไหนเอ่ย
นี่นะคะ ก็จะมีผ้าสิ้นตีนจกจะมีหลากหลายรูปแบบหมายถึงว่าเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของการใช้สี
เฉดสีด้วย
เฉดสีลวดลาย
ครับผม
ค่ะ
อย่างถ้าผืนพิเศษก็จะมี9ลายโบราณอยู่ในผืนเดียวกันแต่อย่างที่โชว์อยู่เนี่ยก็จะมี1ลายเป็นลาย12หน่วยตัดลายมน
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
16อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะเป็นผ้าสิ้นตีนจกที่มันเป็นเอกลักษณ์ของไทยพวนบ้าน
ครับผม
อ่
หาดเสี้ยวนะคะ
ครับนี่เลยคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะฮะจากภาพตรงนี้ที่เขาเรียกว่าตีนจกเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยใช้ผ้าแบบนี้นะฮะนี่
า ค่ะ
ใช่
เลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะ
ค่ะ
ความสวยงามก็จะแตกต่างกันออกไปซึ่ง
อืม
สุภาพสตรีทั้งสองท่านวันนี้ก็สวมใส่มาด้วยนะจริงๆอยากจะให้เห็นเหมือนกันนะว่าโอ้ผ้าตีนจกที่นี่เขาสวยจริงๆนะฮะคุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้นครับท่านพัฒนาการเรายังมีสินค้าอื่นด้วยที่เป็นของดีของจังหวัดสุโขทัยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงินทางฝั่งนู้นเดี๋ยวให้ท่านพัฒนาการแนะนำดีกว่าว่าวันนี้เราเอาของดีอะไรมาโชว์กันบ้างเชิญครับ
เขาสวมมาด้วย ต้องมาโชว์ซะหน่อยค่ะ อืม แนะนำหน่อยค่ะ เริ่มจากของสวยๆงามๆคือเครื่องเงินของสุโขทัยด้านนี้ก่อนเลยค่ะ
อืม
ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องเงินของสุโขทัยนะคะ
ครับผม
ท่านดูความละเอียดปราณีตนะคะ
ค่ะ อ๋อ
อย่างกระเป๋านะคะ กระเป๋านะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ
อืม
สุโขทัยโดยแท้ๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ลวดลายนะคะ สวยงามมากนะคะ
อื
เป็นของผู้ประกอบการนะคะ
ม
ผู้ประกอบการของจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ครับ นี่เลยเครื่องเงิน
คือไม่น่าเชื่อว่าแบบมันผ่านกระบวนการในการ
ครบชุด
เนี่ย
ประดิษฐ์ตกแต่งกว่าจะได้ชิ้นงานแล้วเป็นกระเป๋าอะคุณ
ค่ะ
สวยมากๆคุณผู้ชมครับเราต้องบอกว่าเครื่องเงินเนี่ยที่สุโขทัยเขาชั่งเป็นน้ำหนักนะชั่งเป็นกรัมชั่งเป็นอะไรแบ่บนี้นะคุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้น
ค่ะ เชิญค่ะ อืม ใช แล้วเป็นงานฝีมือค่ะ
มีอะไรอีกครับ
จะมีตัวนี้นะคะ เป็นนั่นของสุโขทัยเลยค่ะ เป็นถั่วทอดกลอยนะคะ
ผมนี่เป็นแบบแฟนคลับ
เป็นสิ่งใช่ไหมคะ เป็นสินค้าประจำจังหวัดสุโขทัยชวนชิม ถ้าไม่ได้ชิมเหมือน
ค่ะ
ครับ
กับว่ามาไม่ถึงสุโขทัย
อ่
คือถ้า
นะคะ
า
คุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวที่ศรีสัตว์นะฮะต้องผ่านศรีสำโรงคุณจะต้องไปซื้อเนี่ยเขา
ค่ะ
ค่ะ
อยู่สองข้างถนนเลยผมนี่แฟนคลับ
เป็นถนนเลยนะเป็น
ค่ะ
มากๆถูกต้อง
ถนน
ตรงนี้ก็ลืมไม่ได้นะคะ
หลายร้านเลย ครับผม
ค่ะ
คุณภูผาตรงนี้ก็ลืมไม่ได้
ครับ
มีกรอบของสุโขทัยนะคะ
มีกรอบ
อร่อยมาก
อร่อยเด็ดนะเดี๋ยวมีโอกาสต้องได้ชิมนะ
นะคะ ทานวันนี้ฟินถึงพรุ่งนี้
โอ้โห
นี่ทาง
มีกรอบ
รสชาติติดปาก
พัฒนาการเคลมไว้
โอเคติดปาก
มีอะไรอีก
เรียบร้อย
ค่ะ
ครับถ้าแล้วก็มีผืนผ้าเนาะแล้วก็ของต่างๆมากมายนะครับ
ก็มีผืนผ้าใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่ไม่ได้เราไม่ได้นำ
ค่ะ
ครับ
มาจัด display ในวันนี้นะคะ
อืม
จะมีในเรื่องของ กะหรี่สองปั๊บเชื่อ
โอ้
สองปั๊บนะ
ไหมคะชื่อแปลกไหมสองปั๊บ
กะหรี่สองปั๊บอ่ะปกติเราจะได้ยินแค่กะหรี่ปั๊บ
เนี่ย ปั๊บ
อันนี้
ค่ะ
ใช่อันนี้
คือหนึ่งปั๊บ
เราสองปั๊บเลยนะสองปั๊บเลยนะทำไมต้องสองปั๊บเชื่อไหมคะว่าเราไปออกงานนะคะพี่ไปออกงาน
สองปั๊บเลยสุโขทัย ครับ
ที่ OTOP City
OTOP
ครับ
ค่ะ
คุณ เดินมาซื้อไม่ได้นะคะ
อืม
ต่อแถว
ต้องเข้า
โอ
ยาวเหยียดเลยค่ะ
คิวต้องเข้าคิว
้
จริงๆค่ะต้องเข้าคิวยาว
ยาว
คือใช้คำว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได
เหยียด ซื้อไม่ได
ต้องมีความ
้
้
อดทนด้วย
นะคะ
<laughs>
ทุกท่านนะคะผู้ชมทุกท่านจะได้ไปเจอที่งาน
ครับ อืม
OTOP ภูมิภาคของสุโขทัย
ค่ะ
ครับผม
เนาะ
ไม่ค่ะเรื่องของหมูอบโอ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ
อ่า
อ้ร่อยนะคะต้องไปชมใช่ค่ะ
ก็ต้องไปด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีทั้งมาโชว์ในวันนี้แล้วก็ไม่ได้มาโชว์ที่ท่านพัฒนาการพูดถึงแล้วกิจกรรมภายในงานนอกเหนือจากการซื้อสินค้าในงานนี้เรามีกิจกรรมอะไรอีกบ้างคะ
ครับ อืม ครับ
กิจกรรมภายในงานนะคะนอกเหนือจากเป็นการจำหน่ายสินค้าแล้วนะคะ
ครับ
เรายังให้โอกาสในเรื่องของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะคะซึ่งเป็นการก่อตั้งของกรมนะมาจำหน่ายสินค้าด้วยนะคะจะเป็นพวกผักอินทรีย์หรือสินค้าที่ดำเนินการโดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะคะแล้วยังมีกิจกรรมสำหรับแสดงศิลปวัฒนธรรมของสี่ภาคนะ
อืม ครับ อื
ค่ะ
คะ
ม
สี่ภาคเราจะมีการสาธิตการโชว์นะคะอย่างของสุโขทัยนี่ค่ะก็จะมีการวาดภาพลายปลาตะเพียนนะคะ
ครับ โอ
อืม
ซึ่งเป็นสัญ้ลักษณ์ของสุโขทัย
ครับผม
ลงบนผืนผ้ากระเป๋าผ้าให้ชมนะคะจากภาคอื่นๆนี้ก็จะมีอัตลักษณ์เอกลักษณ์มาทุกภาคนะคะแล้วก็มีนะคะมี
ครับ อืม
การแสดงของศิลปินนะคะที่ถือว่าชื่อดังนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีทุกๆวันนะคะมีการส่งเสริมการขายนะคะส่งเสริมการขายยังไงคะเขาเรียกว่า
อืม ครับ เป็นช่วงนาทีทอง
อะไรเนาะเป็นช่วงใช่นาทีทอง
โปรโม
นาทีทอง
หลายๆอย่างแล้ว
ชั่น
นาที
ก็
ค่ะ
ถูก
มีรางวัลด้วยนะคะจะ
ครับ
ได้แสน
นี่เลยคุณผู้ชมครับศิลปินที่เราได้บอกไปนะครับก็จะมีศิลปินที่หลากหลายมากๆนะเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยไปชมบรรยากาศกันได้นี่ศิลปินชื่อดังแน่นอนจัดวัน
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ที่ 29 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็
ถึง 5ค่ะ
ถึง 5 พฤษภาคม
ค่ะ
จัดที่ไหนคะท่านพัฒนาการคะ
ด้วยนะครับ
จัดที่พื้นที่ของเอกชนนะคะสี่แยกกระชงนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะจะเป็นโดมแอร์เย็น
ค่ะ
ครับ
สบายไหมห้องน้ำสะดวกสบายแล้วค่ะนะแล้วก็จะมีในนะคะวันเปิดเราจะเปิดในวันที่30นะคะ
ฟินแน่นอน ครับ
ค่ะ
เราได้รับเกียรติ จากท่านอนุทินชาญวีรกูลนะคะท่าน
อืม
ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะพร้อมผู้บริหารของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะนำโดยท่านสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านสุชาติธีคสุขนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
จะนำทีมมาในการเปิดแล้วในการเปิดนะคะเราก็จะมีการแสดง ภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดสุโขทัยในวัน
อืม
ค่ะ
นั้นด้วยนะคะ
ครับ
เราก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ
ครับผม
เยี่ยมชม
ฟินแน่นอนครับคุณผู้ชมกับ
ค่ะ
ค่ะ
งานนี้ที่รวบรวมเอาไว้แล้วนะครับ ไปชมในเรื่องของการแสดงสวยๆ ซื้อสินค้านะผลิตภัณฑ์ทั่วทั้งประเทศคุณไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคใต้
ค่ะ
แต่คุณจะได้ทานของดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นกะปิที่มาจากภาค
อ่า
ใช่ค่ะ
ใต้ปลาร้าทางภาคอีสาน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะของดีรวบรวมเอาไว้ที่นี่แล้ว วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะที่มาร่วมพูดคุยกันไปเที่ยวกันนะคุณผู้ชมเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการ แล้วก็ส่งเสริมรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชนด้วยนะครับ พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก
ใช่แล้วค่ะ เป็นประจำนะคะ ทุกวันพุธปลายเดือนแบบนี้นะคะ
ครับ
กับโครงการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกวันนี้กับในเรื่องของการมอบทุนการศึกษานะคะส่งเสริมเด็กและเยาวชน
ครับ
ให้มีโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม จะเป็นอย่างไรพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ครับ